คุณเปรี้ยวนะครับ คุณเปรี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทราบสาเหตุไหมฮะว่าเป็นเพราะอะไร
เออเท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตาเยอะจากการ
ใช่ทำงานมอง
มอง
เพราะว่าด้วยงานที่เราทำอยู่เนี่ย เราต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ก็ทำงานตั้งแต่เช้าเก้าโมงยันสามทุ่มเกือบทุกวันนะคะ
โอ้โห เก้าโมงถึงสามทุ่มไม่มีแอบพักสายตาเลย
ใช่ ไม่มีค่ะ
กลัวตกงานไหมฮะ
กลัวค่ะ <laughs> ค่ะ
กลัวตกงานก็เลยไม่กล้านะฮะ แต่จริงๆก็คือมันอยู่ที่กล้ามเนื้อตาของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะใช้สายตาเยอะ
ใช่
พักผ่อนน้อย
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีในการวุ้นในตาเสื่อม
ก็ วุ้นตาเสื่อมใช่ค่ะ
แล้วท่านให้การรักษายังไงฮะ
ก็ตอนไปหาเนี่ยไปหาถึงสองครั้งนะคะ
อืม
แล้วก็เวลารักษาก็คือแค่หยอดน้ำตาหยอดยาขยายม่านตาค่ะ เพื่อตรวจดู
อืม
พอตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อม แต่ว่าไม่ได้ให้ยาแล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการรักษาค่ะ เริ่มจากเป็นจุดดำๆก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อน แล้วก็มีหยากไย่นิดนึง
อือฮึ
ก็ไปหาครั้งแรกแล้วหมอนัดอีกทีอีกสองอาทิตย์ ตัวหยากไย่มันก็เริ่มเยอะขึ้นนะนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษา หมอบอกว่าก็ไม่มีให้เราสังเกตอาการเอาเอง
ครับ
ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันที แสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อม
โอ้ อ๋อ มันเป็นผลต่อเนื่อง
เป็นผลต่อเนื่องใช่ค่ะ
ก็คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ
จะทำให้จอประสาทตาเสื่อม
เสื่อมใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะ
จะทำให้มีโอกาสตาบอด
ยาก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
วิธีรักษาก็ไม่มี
ก็ไม่มีใช่ค่ะ
<laughs> จะทำยังไงล่ะ เพราะไหนถึงผลต่อเนื่องที่มันจะเกิดขึ้นร้ายแรงขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราเองก็ต้องใช้สายตาตลอดเวลาด้วย พอได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ได้ติดตามอยู่ว่าแอปโก้เนี่ยเขามีงานวิจัยหลายตัวเริ่มจากพวกข้อเข่าอย่างอื่นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีเพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
อืมอืม เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไปห้าวันนะคะ ตัวจุดดำๆกับตัวหยักใยที่มันมีอยู่มันก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ
ห้าวันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ห้าวันกับการรับประทานแคปซูลเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำให้หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
มันดูเหลือเชื่อนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ตกใจเหรอฮะ
อืมไม่ตกใจอะค่ะ เพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของแอปโก้อะค่ะ แล้วก็ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆ
อ๋อ
มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วมีการทดลอง แล้วท่านอาจารย์พิเชษฐ์เขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมาก
คือฟังเรื่องหลักการในการที่จะช่วยอาการเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นอยู่เป็นทุนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอห้าวันผ่านไปยิ่งเห็นผล
ใช่ค่ะ ค่ะ ยิ่งเห็นผลใช่ค่ะ
ก็ยิ่งยืนยันเลยว่า
ว่าหายแน่ๆ
หายแน่ เอ่อจากห้าวันมาถึงตอนนี้กี่วันแล้วฮะ
ตอนนี้ใช้มาที่เห็นผลมันหายไปเลยสิบห้าวันนะคะก็คือตอนนี้จุดดำๆหายไปเกือบหมดเลยถ้าไม่แล้วถ้าเราไม่
อืม
แล้วตัวหยักไย่ก็หายไปหมดเลยอะค่ะ
ทั้งทั้งที่ยังต้องทำงานเหมือนเดิม
ใช่ค่ะยังต้องใช้สายตาเยอะไม่ค่ะ
ไม่ได้แอบงีบด้วยนะฮะ <laughs> ไม่มีหลบไปพักสายตาที่ไหนนะฮะ
ใช่ค่ะยังต้องใช้สายยาเยอะเหมือนเดิม
เอ่อ ทำงานตามปกติเช้าถึงสามทุ่มเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สายตานี่กลับมา
คือตัวใช่แจ่มใสขึ้นค่ะ
แจ่มใสขึ้น โอ้
ที่เห็นชัดขึ้นคือเมื่อก่อนเวลาใช้สายตาเยอะๆนะคะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะแสบตาแต่เดี๋ยวนี้การอาการแสบตาก็น้อยลงด้วยค่ะ
อืม ครับ มั่นใจไหมว่าไม่มีสารเคมีหรือฤทธิ์ ข้างเคียงจากยาตัวอื่น
มั่นใจค่ะ
มั่นใจด้วยนะฮะอ่า
ค่ะ